ใครจะเป็นผู้โชคดีได้มอไซค์ลาย limited edition ไปขับขี่เล่นหรือไปขับขี่ต่อยอดสร้างอาชีพติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
ส่งครับส่งทุกวัน กินทุกวันครับผม
ตอนนี้ก็ส่งทุกวันแต่ ยังไม่รู้ว่าได้ล้านเมื่อไหร่
ฝาแม่ก็ส่งนะลูกส่งประจำแต่ยังไม่ได้รางวัลเลย
ส่งชิงโชคแม่ก็อยากได้เงินล้านกับเขาแต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้แม่ก็ให้สามีส่งด้วย
หวังเดียวคือพี่จะต้องรวยค่ะพี่ต้องเป็นเศรษฐีส่งอยู่และจะส่งต่อไปค่ะ
ส่งต่อไปค่ะเผื่อแบบมีหวังเผื่อแบบจะได้เป็นเศรษฐีนีเขาบ้าง
ก็ดื่มไปเรื่อยครับจะส่งไปเรื่อยๆเผื่อจะโชคดีกับเขาบ้างครับ
อย่าเพิ่งท้อรอบที่แล้วพลาดไปรอบนี้เอาใหม่ ดื่มคาราบาวแดงแล้วส่งฝาต่อได้เลยเพราะบาวแดงเขาแจกต่อ กับมอไซค์100 คัน แจกล้านทุกเดือนเราไม่อยากให้คุณพลาดส่งมาเยอะๆนะพี่น้อง
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 2
บอกแล้วเขาจับจริงแจกจริงส่งจริงได้จริงสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ Honda New Click 125 แหม่คุณขาขี่ไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ก็ดูดี
แน่นอนคือนับดูแล้วนะปีนี้คาราบาวเนี่ยนะเขาแจกมอเตอร์ไซค์มาเกือบ200 คันนะและบุกไปทุกที่ครอบคลุมทั่วทุกภาคของประเทศไทยเชื่อเลยว่าคุณผู้ชมอาจจะต้องเคยเห็นบ้างแหละในจังหวัดของคุณเนี่ยมีใครขี่มอเตอร์ไซค์บาวแดงอยู่ด้วย
เอาจริงๆก็ยินดีกับใครที่เป็นผู้โชคดีหรือใครที่มีมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วผมบอกแบบนี้ละกันอยากจะ limited edition คุณต้องมีคำคมปิดท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของคุณ
เอาเด็ดๆนะ
จัดให้เลยเน้นๆเลยนะย้ำๆเน้นๆ
มา
มีรถคู่ใจแล้วก็อยากมีใครสักคนร่วมทางขับรถยังหลงทางแต่ใจยังว่างอะไร
เอาชัดๆช้าๆสิ
เอาเน้นๆเน้นๆเอาใหม่เอาใหม่
มีรถคู่ใจแล้วอยากมีใครสักคนมาร่วมทางขับรถยังหลงทางแต่ใจยังว่างอยากหลงเธอ ถนนมีหลายสายจุดหมายคือบ้านเธอได้อยู่กับเธอแล้วมีความสุขใจจุงเบย
ทำไมคุณเป๊ะขนาดนี้
ก็ไม่เป๊ะได้ไง cue card มาเลยเธอ cue card มาเลยเธอเขาบอกให้ยืนอ่านอย่างเงี้ย
อ้าวเขาไม่ได้ยืนอ่าน
ทำไม
เขาให้ดูผ่านๆ
แต่ที่พูดคำคมแบบนี้ไม่ได้คุณคิดเองเหรอ
ไม่คุณเขาไม่คิดเองหรอกดิฉันบอกเลยของดิฉันอะเด็ดจริง
จริงป่ะ
ได้ทองเนี่ยคือโชคใหญ่ได้รถมอเตอร์ไซค์คือโชคดีจับจริงทุกวันแบบนี้ทำให้พวกเรามีงานดีๆทำอ้าวพวกเราทีมงานทุกคนวายโยค่ะ
ขอบคุณค่ะ บอ่ะยอมเลยยอมเลยน้องใบตองคุณเป็นคนที่อยู่เป็นจริงๆนะไอ้เรื่องพวกเนี้ย
ไม่ใช่แค่ดิฉันอยู่เป็นอย่างเดียวนะทีมงานพวกเราทุกคนก็อยู่เป็น
กันด้วย
ว่าทำไมมีสองนิ้ว
อยู่เป็นกันทุกคนแหละ
อยากให้ทุกคนได้โชคดีกับคาราบาวนั่นเองค่ะ
ก็ได้คำคมท้ายรถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วเนาะทีนี้นะได้คำคมแล้วอย่าลืมนะถ้าอยากได้โชคดีๆแบบนี้ส่งฝามาด้วยทั้งฝาคาราบาวแดงและคันโซคูณ2ทำไม่ถูกกติกาเขียนบีบส่งแล้วส่งมาจ้า
ส่งมาแล้วทำยังไงต่อก็เปิดไทยรัฐทีวีช่อง 32 ดูรายการตลอดข่าวเวลา 9:30 นแล้วนั่งลุ้นกันว่าคุณจะเป็นผู้โชคดีในครั้งนี้หรือไม่
วันนี้มอไซค์จะมุ่งตรงไปที่จังหวัดใดภาคใดไปลุ้นกันโกยเลย
โกยเลยค่ะ
เหนือก็มี
ใต้ก็มี
ตะวันออกก็มา
อีสานก็มี
ทุกภาคจริงๆครับคุณผู้ชม
มาเลยมาเลยโกยไปโกยไปโกยไป
เอาลุ้นกันว่าครั้งนี้จะเป็นของภาคไหนจังหวัดไหน
มาเลยมาลุ้นกันค่ะ
ใครจะเป็นผู้โชคดีอีกไม่กี่อึดใจ
ได้แล้ว
ยินดีด้วยค่ะ
คุณปริวัติแก้วบุตตาจากจังหวัดนครพนม
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์100 คันนี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน B12 ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณ2แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง8 ธันวาคม 2566 ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าวเวลา 9:30 น.
ยินดีด้วยนะพี่น้องครับ
ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะย้ำตรงนี้นะทองคำมูลค่า1 ล้านบาทยังคงจับแจกนะเหลืออีก1ครั้งสุดท้ายเดี๋ยวเราติดตามผู้โชคดีกันนะคะ
ครับ